ทุกคนต่างเคยเผชิญช่วงเวลาที่จิตใจว้าวุ่นความคิดวิ่งวุ่น ไม่เป็นระเบียบคล้ายกับเส้นด้ายที่พันกันยุ่งเหยิง ไม่มีวันแก้ออกได้ความคิดหนึ่งพาไปสู่อีกเรื่องอีกเรื่องพาไปสู่อดีตอดีตพาไปสู่ความกลัวกลัวพาไปสู่ความกังวลและสุดท้ายความกังวลก็ฉุดรั้งเราไว้ไม่ให้ก้าวข้ามผ่านสิ่งใดในชีวิตได้อย่างเต็มที่ความคิดฟุ้งซ่านไม่ใช่เรื่องแปลกมันเกิดขึ้นกับคนทุกคนไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามแม้แต่คนที่ดูเข้มแข็งดูมีเป้าหมายมีเส้นทางชีวิตชัดเจน ก็ยังหนีไม่พ้นวังวนของความคิดที่วงเวียนไม่รู้จบเมื่อใดก็ตามที่ใจว่างหรือหมอ มีบางสิ่งมากระตุ้นบางครั้งแค่คำพูดเพียงหนึ่ง คำสถานการณ์เล็กๆเพียงครั้งเดียว ก็ทำให้ความคิดวิ่งเตลิดออกไปไกลจนไม่รู้จะอยู่ตรงไหนได้หลายคนสูญเสียเวลาทั้งวันไปกับการคิดวงเวียนถึงเรื่องที่ไม่เกิดขึ้นจริงเรื่องที่ยังมาไม่ถึงหรือแม้แต่เรื่องที่ไม่ควรค่าจะเก็บมาคิดเลยด้วยซ้ำแต่เพราะจิตใจเราไม่มั่นคงพอ มันจึงถูกกระตุ้นได้ง่ายความคิดก็เลยกลายเป็นสิ่งที่ควบคุมไม่ได้และเมื่อปล่อยให้มันเตลิดเปิดเปิงนานเข้าความคิดเหล่านั้นจะไม่ใช่แค่ก่อกวนจิตใจเพียงชั่วครั้งชั่วคราวแต่มันจะกลายเป็นความเครียดสะสม เป็นความทุกข์ที่ไม่มีรูปร่างแต่มันหนัก อยู่ในใจจนส่งผลต่อพฤติกรรมอารมณ์ และความสามารถในการใช้ชีวิตอย่างเต็มศักยภาพ ถ้ามองจากภายนอกหลายคนอาจคิดว่าความฟุ้งซ่านเป็นเพียงอาการคิดมากคิดเรื่อยเปื่อย ที่พอหยุดคิดก็จบไม่มีพิษภัยอะไรนักแต่ถ้าใครเคยจมอยู่กับความคิดแบบนี้จริงๆจะรู้ดีว่ามันเป็นเหมือนกรงที่ขังตัวเราไว้ไม่ให้หลุดพ้นจากความรู้สึกแย่ๆที่เราเองก็ไม่รู้จะจัดการอย่างไรความคิดฟุ้งซ่านไม่ได้เกิดจากความอ่อนแอเสมอไปบางทีมันเกิดเพราะสมองเราทำงานหนักเกินไปรับข้อมูลมากเกินไปและไม่รู้จักพักผ่อน จนทำให้ความคิดสเปะสปะและไร้จุดหมายลองนึกภาพว่าถ้าเราปล่อยให้ความคิดฟุ้งซ่านนำทางชีวิต มันจะพาเราไปสู่เส้นทางที่ เมื่อมีปลายทางพาเราไปไกลจากเป้าหมายเดิมพาเราหลงวนอยู่ในวงกลมของความเครียดวิตกกังวลและหมดพลังจะก้าวต่อทุกวันกลายเป็นวันซ้ำๆที่เต็มไปด้วยเสียงในหัวทั้งความกังวลอดีตที่เจ็บปวดความกลัวในอนาคต ที่ยังมาไม่ถึงและความสงสัยในตัวเองว่าดีพอหรือไม่ความคิดแบบนี้ทำให้แม้ในวันที่ดูเหมือนไม่มีปัญหาเรากลับรู้สึกไม่สบายใจโดยไม่มีเหตุผลมันเหมือนกับว่ามีเงามืดบางอย่างคอยบดบังความสุขและบีบคั้นใจเราไว้ตลอดเวลา ความคิดฟุ้งซ่านยังส่งผลต่อสุขภาพกายอย่างไม่น่าเชื่อเพราะเมื่อใด ที่จิตใจเราไม่สงบร่างกายก็จะหลั่งสารความเครียดออกมาโดยอัตโนมัติทำให้เหนื่อยล้าปวดหัวปวดกล้ามเนื้อนอนไม่หลับและเสี่ยงต่อโรคต่างๆมากขึ้นบางคนแม้แต่ความเจ็บป่วยเรื้อรังอย่างไมเกรนโรคกระเพาะหรือโรคซึมเศร้าก็มีจุดเริ่มต้นจากการปล่อยให้ความคิดฟุ้งซ่านควบคุมตัวเองโดยไม่รู้ตัวคนที่อยู่ในภาวะนี้มักจะสังเกตได้ว่าช่วงเวลาที่เงียบๆตอนกลางคืน หรือตอนที่อยู่คนเดียวจะรู้สึกเหมือนความคิดทั้งหมด ถาโถมเข้ามาโดยควบคุมไม่ได้ความรู้สึกอึดอัด ดัดใจโดยไม่รู้สาเหตุจิตใจสับสนวุ่นวายทั้งที่เรื่องทุกอย่างอาจจะยังไม่ได้เกิดขึ้นจริงเลยด้วยซ้ำสิ่งเหล่านี้สะสม จนกลายเป็นความเหนื่อยใจความเฉื่อยชาและหมดแรงจูงใจในการใช้ชีวิต นอกจากนี้ความคิดฟุ้งซ่านยังทำให้เราไม่สามารถตัดสินใจอะไรได้เด็ดขาด เพราะเมื่อต้องเผชิญสถานการณ์สำคัญเราจะมัวแต่ลังเลคิดเผื่อคิดย้อนคิดมากจนไม่กล้าทำอะไรกลัวผลลัพธ์กลัวผิดพลาดกลัวคำวิจารณ์ซึ่งสิ่งเหล่านี้ไม่เพียงทำให้เราเสียโอกาสในชีวิตแต่มันยังบ่อนทำลายความมั่นใจอย่างช้าๆโดยที่ไม่รู้ตัว ความคิดที่วุ่นวายทำให้เราไม่สามารถมองเห็นปัจจุบันอย่างชัดเจนมัวแต่จมอยู่กับสิ่งที่ยังมาไม่ถึงหรือสิ่งที่จบไปแล้ว ทำให้พลาดช่วงเวลาสำคัญในชีวิตอย่างน่าเสียดาย ความจริงแล้วการมีความคิดมากไม่ใช่เรื่องผิด หรือเป็นสิ่งที่ต้องกำจัดออกทั้งหมดเพราะสมองมนุษย์เกิดมาเพื่อคิดวิเคราะห์เพื่อความอยู่รอดแต่ปัญหาอยู่ที่ว่า เราจะอายุกับมันอย่างไรโดยไม่ปล่อยให้มันครอบงำ หรือทำให้คุณภาพชีวิตเราแย่ลงการจัดการความคิดให้เป็นเรื่องจำเป็นอย่างมากในยุคที่ทุกอย่างรวดเร็วข้อมูลถาโถม และโลกออนไลน์ที่เต็มไปด้วยข่าวสารข้อมูลความคาดหวังและการเปรียบเทียบความคิดฟุ้งซ่านในสมัยนี้ จึงไม่ได้มาจากตัวเราเพียงอย่างเดียวแต่มันมาจากสิ่งแวดล้อมที่เราเลือกเสพเลือกใส่ตัวเองเข้าไปด้วย หลายครั้งแค่การหยุดเสพข้อมูลข่าวสารบางอย่างการตัดตัวเองออกจากสิ่งที่ทำให้ใจไม่สงบ หรือการอยู่กับตัวเองอย่างตั้งใจก็ช่วยให้เราค่อยๆกลับมาจัดระเบียบความคิดได้การรู้ตัวเองว่ากำลังฟุ้งซ่านอยู่เป็นก้าวแรกของการจัดการตัวเองอย่างแท้จริงและเมื่อไหร่ที่เรามองเห็นปัญหาได้ชัดเมื่อนั้นแหละเราจะเริ่มรู้ว่า ต้องทำอย่างไรกับความคิดที่มันไหลวนไม่รู้จบนี้บางครั้งไม่จำเป็นต้องคิดให้น้อยลงแต่ต้องเรียนรู้ที่จะจัดลำดับจัดการและปล่อยวางให้เป็นมากกว่า สิ่งสำคัญที่สุดไม่ใช่การทำให้ความคิดหยุดนิ่ง เพราะมันเป็นไปไม่ได้แต่คือการควบคุมมันให้อยู่ในกรอบที่เราตั้งไว้ไม่ปล่อยให้มันพาเราออกก่อนอกเส้นทางจนสุดท้ายชีวิตต้องพังเพราะความคิดที่ไม่เคยอยู่กับปัจจุบันเลยถ้าคุณเคยรู้สึกแบบนี้จมอยู่กับความคิดแบบนี้และไม่รู้จะจัดการอย่างไรบทความนี้อาจเป็นอีกทางหนึ่ง ที่ช่วยพาคุณออกจากความฟุ้งซ่านที่กำลังทำร้ายใจตัวเองอยู่โดยไม่รู้ตัว เมื่อเรารู้ตัวแล้วว่ากำลังตกอยู่ในวังวนของความคิดฟุ้งซ่านคำถาม ต่อมาคือเราจะรับมือกับมันอย่างไร ในเมื่อมันไม่ใช่แค่เรื่องของการสั่งให้ตัวเองหยุดคิดแล้วทุกอย่างจะหยุดตามไปด้วยหลายคนพยายามกดทับความคิดพยายามห้ามไม่ให้ตัวเองคิดวนอยู่กับเรื่องเดิมๆแต่ยิ่งห้ามก็เหมือนยิ่งไปกระตุ้นยิ่งบอกกับตัวเองว่าอย่าคิดยิ่งทำให้มันคิดหนักขึ้นกว่าเดิมความคิดฟุ้งซ่านไม่ใช่สิ่งที่จะสั่งให้หยุดได้ในทันทีมันต้องอาศัยการค่อยๆปรับค่อยๆเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันอย่างเข้าใจ สิ่งแรกที่ต้องทำคือการตั้งสติให้รู้เท่าทันว่าตอนนี้เรากำลังคิดอะไรอยู่เรากำลังปล่อยให้ใจตัวเองหลงไปกับเรื่องที่ไม่มีสาระอะไรหรือเปล่าหรือกำลังคิดถึงสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น ซึ่งไม่มีใครรู้ได้ว่ามันจะออกมาเป็นอย่างไร สติเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในการจัดการกับความคิดฟุ้งซ่าน เพราะเมื่อใดที่เราขาดสติเราจะถูกพัดพาไปกับความรู้สึก และอารมณ์โดยไม่รู้ตัวเราอาจจะคิดเรื่องบางเรื่องอยู่ดีๆแล้วอีกไม่กี่วินาทีถัดมาก็กลายเป็นความกังวลกลายเป็นความกลัวและในที่สุดก็กลายเป็นความทุกข์ที่หนักเกินกว่าเหตุดังนั้นทุกครั้งที่รู้สึกว่าตัวเองกำลังคิดมากเกินไปให้อย่าพยายามกดทับหรือหยุดคิดในทันทีแต่ให้แค่รู้ตัวว่า ตอนนี้เรากำลังคิดอยู่แล้วปล่อยให้มันผ่านไปโดยไม่ต้องไปจับต้องหรือตีความให้มากบอกตัวเองว่าไม่จำเป็นต้องคิดเรื่องนี้ ตอนนี้และค่อยๆพาตัวเองกลับมาสู่ปัจจุบัน วิธีที่ง่ายที่สุดในการดึงตัวเองกลับมาคือการใช้ลมหายใจสังเกตลมหายใจเข้าออกของตัวเองอย่างตั้งใจหายใจเข้าให้ลึกที่สุดแล้วค่อยๆผ่อนออกช่วงเวลานี้สมองจะเริ่มเปลี่ยนโหมด จากความคิดวุ่นวายมาอยู่กับการรับรู้ร่างกายตัวเองมากขึ้น การหายใจช้าๆลึกๆเป็นเหมือนการรีเซ็ตสมองในช่วงเวลาสั้นๆที่ทำให้เราหลุดออกจากห่วงความคิดได้เมื่อใจเริ่มสงบก็จะมองเห็นว่าความคิดหลายอย่างที่เคยวงเวียนอยู่ในหัวมันไม่ได้สำคัญขนาดที่เราต้องเสียพลังงานทั้งวันไปกับมันเลยด้วยซ้ำอีกวิธีหนึ่งคือการเขียนความคิดออกมาให้เป็นตัวอักษรการเขียนช่วยถ่ายเทความคิดจากสมองออกมาสู่กระดาษหรือบันทึก ในโทรศัพท์โดยไม่ต้องจัดระเบียบหรือเขียนให้เป็นเรื่องเป็นราวแค่ปล่อยให้ทุกอย่างที่อยู่ในหัวไหลออกมาเรื่อยๆพอเราเห็นเป็นลายลักษณ์อักษร เราจะเริ่มมองเห็นว่าบางเรื่องมันเล็กน้อยเกินกว่าจะกังวลบางเรื่องมันอยู่ไกลจากชีวิตจริงจนไม่ควรเสียเวลาให้มันอีกการเขียนยังเป็นการฝึกให้เรารู้จักจัดระเบียบความคิดเพราะเมื่อความคิดถูกแยกออกจากกันอย่างเป็นลำดับเราจะรู้ว่าเรื่องไหนควรเก็บไว้เรื่องไหนควรวาง งอทิ้งเรื่องไหนไม่มีผลอะไรกับชีวิตเลยแม้แต่น้อย อีกเทคนิคที่ได้ผลดีมากคือการดึงตัวเองออกจากสถานการณ์หรือสภาพแวดล้อมที่กระตุ้นให้เกิดความฟุ้งซ่านหลายครั้งเราไม่รู้ตัวว่าสิ่งรอบตัวเองนี่แหละที่ทำให้เราคิดมากเช่นการเสพข่าวการติดตามโซเชียลมีเดียมากเกินไปการหมกตัวอยู่กับห้องเดิมๆบรรยากาศเดิมๆสิ่งเหล่านี้ ทำให้ความคิดเราเดินซ้ำเส้นทางเดิมอยู่เรื่อยๆพอลองเปลี่ยนบรรยากาศพาตัวเองออกไปเดินเล่นไปออกกำลังกายหรือทำกิจกรรมที่ใช้ร่างกายมากกว่าสมองก็จะช่วยเบนความสนใจและพาเราออกจากวังวนความคิดเหล่านั้นได้ การฝึกสมาธิก็เป็นอีกทางหนึ่ง ที่ได้ผลอย่างมหาศาล สมาธิไม่ได้หมายถึงการนั่งหลับตาหายใจเฉยๆเท่านั้น แต่มันคือการฝึกให้เราอยู่กับสิ่งที่ทำในปัจจุบันอย่างเต็มที่โดยไม่ปล่อยให้ใจลอยไปที่อื่น ไม่ว่าจะเป็นการล้างจานออกกำลังกาย หรือเดินเล่นธรรมดาธรรมดาถ้าเราทำอย่างรู้ตัวรู้ทุกการเคลื่อนไหวรู้ว่ากำลังทำอะไรอยู่สมาธิจะเกิดขึ้น และทำให้จิตใจเราสงบความคิดจะไม่วิ่งเตลิดไปไหนง่ายๆเหมือนก่อน เหนือสิ่งอื่นใดคือการยอมรับว่าในบางครั้งความคิดฟุ้งซ่านมันก็เกิดขึ้นได้ตามธรรมชาติของมนุษย์เราไม่จำเป็นต้องกดดันตัวเอง ให้หยุดคิดตลอดเวลาแต่ให้เรียนรู้ที่จะอยู่กับมันแบบไม่ทุกการปล่อยวางเป็นทักษะสำคัญที่ต้องฝึก เพราะชีวิตจริงไม่มีใครควบคุมความคิดตัวเองได้ 100% แต่เราเลือกได้ว่า จะให้มันครอบงำหรือปล่อยมันผ่านไปเหมือนก้อนเมฆที่ลอยอยู่บนฟ้า เมื่อไล่เรียงทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว จะเห็นได้ว่าความคิดฟุ้งซ่านไม่ใช่สิ่งเลวร้ายเสมอไปหากเราเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันอย่างเข้าใจและไม่ปล่อยให้มันควบคุมชีวิตของเราการรู้จักปรับรู้และจัดการกับความคิดตัวเองเป็นทักษะที่สำคัญมากในการใช้ชีวิตในยุคนี้เพราะข้อมูลรอบตัวเรามากเกินกว่าจะหลีกเลี่ยงได้ความกังวลความกลัวความไม่มั่นใจความรู้สึกด้อยค่าความสงสัยในตัวเองจะโถมเข้ามาเป็นระยะและถ้าเราไม่ฝึกจัดการกับมันให้ดีชีวิตเราก็จะหลุดไปกับสิ่งเหล่านี้อย่างง่ายดาย สิ่งสำคัญที่สุดคืออย่ากดดันตัวเองว่า เราต้องนิ่งต้องไม่คิดอะไรเลย เพราะนั่นเป็นไปไม่ได้ความคิดจะเข้ามาและผ่านไปเป็นเรื่องธรรมชาติ เราไม่จำเป็นต้องไล่ตามไม่ต้องจับต้องแค่ปล่อยให้มันเป็นเหมือนเสียงหนึ่งที่ลอยผ่านหูให้รู้ว่ามันมาแล้วก็ไปยิ่งเราฝืนจะหยุดมัน ก็เหมือนยิ่งไปใส่เชื้อไฟให้มันลุกลามมากกว่าเดิม จงใช้สติเป็นเครื่องมือในการรับรู้ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในใจตัวเองเมื่อรู้ตัวว่าคิดมากก็บอกตัวเองอย่างใจเย็นว่ามันเป็นแค่ความคิดไม่ใช่ตัวตนของเรา วิธีต่างๆที่เล่ามาไม่ว่าจะเป็นการใช้ลมหายใจการเขียนความคิดการเปลี่ยนบรรยากาศ การทำสมาธิหรือแม้แต่การปล่อยวางย่อมใช้เวลาและการฝึกฝนไม่มีอะไรได้ผลในทันที แต่ถ้าเริ่มต้นวันนี้ฝึกวันละนิดวันหนึ่งเราจะรู้ว่าความคิดฟุ้งซ่าน ก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งของชีวิตที่ไม่มีอำนาจทำร้ายใจเราได้อีกต่อไปชีวิตคนเราไม่ได้วัดกันที่ว่าคิดมากแค่ไหนแต่ขึ้นอยู่กับว่า เราจัดการกับความคิดเหล่านั้นอย่างไรได้บ้าง ทุกครั้งที่ความคิดเริ่มพาเราออกนอกเส้นทางลองหยุดนิ่งสักครู่มองความคิดนั้น เหมือนก้อนเมฆที่ลอยเข้ามาแล้ว ลอยผ่านไปโดยไม่ต้องยึดติด ไม่ต้องผลักไสแค่รับรู้ว่ามันมีอยู่แล้วกลับมาอยู่กับปัจจุบันค่อยๆฝึกให้ใจนิ่งขึ้นทุกวันวันหนึ่งเราจะพบว่าชีวิตที่เคยวุ่นวายว้าวุ่นขาดสมาธิค่อยๆสงบลงจิตใจนิ่งขึ้นและสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขมากขึ้นโดยไม่จำเป็นต้องควบคุมทุกอย่าง สุดท้ายแล้วจงจำไว้ว่าชีวิตไม่มีทางปลอดจากความคิดมากความกังวล หรือความฟุ้งซ่านได้ตลอดไปแต่เราเลือกได้ว่าจะปล่อยให้มันทำร้ายใจเราหรือจะอยู่กับมันอย่างเข้าใจและไม่ทุกข์อีกต่อไป